มหา ยุทธสถานภพ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง ในงานวันเกิดแขกที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศเดินทางขึ้นเขาของสำนักเสวียนหางตรงตีนเขาของเขาเสวียนอย่างบันไดหินสีฟ้าทอดยาวไปจนถึงยอดเขาตรงไหล่เขาถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนกกระเรียนและลิงส่งเสียงดังกังวานราวกับดินแดนแห่งเซียน หลัวซิวเหยียนเย่เอ๋อและมู่จือซิวกับหนิงเหอโจกุดยุทธทั้งสองคนตามสวีจิงเหนียนเดินทางมาถึงเขาเสวียนหยางด้วยสถานะของคนตระกูลสวี ยอดเขาเป็นจัตุรัสลานกว้างขนาดใหญ่ถูกเรียงรายไปด้วยโต๊ะนับร้อยตอนที่หลัวซิวและคนอื่นเดินทางมาถึงมีผู้คนไม่น้อยที่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้ว คนที่มีสิทธิ์นั่งที่นี่ล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีผลการฝึกยุทธระดับราชายุทธขึ้นไป เจ้าหอสำนักเสวียนหยางทำเกินไปแล้ว พวกเรานำดอกไห่ถังดาวตกที่ล้ำค่ามามอบให้พวกเขาแต่กลับไม่คิดจะจัดที่นั่งให้พวกเราเลยด้วยซ้ำคนของหอหยงชางไม่มีราชายุทธย่อมไม่มีสิทธิ์นั่งในจัตุรัสหญิงสาวที่อยู่ข้างกายของเย่เจียเอ๋อทำหน้าไม่พอใจ ห้วนหยุนเงียบเดี๋ยวนี้เย่เจียเอ๋อเขม่นใส่นางบรรดาผู้อาวุโสที่นั่งอยู่ล้วนแต่เป็นราชายุทธและจักรพรรดิ เจ้ามาพูดจาเหลวไหลที่นี่จะสร้างปัญหาให้พวกเรา หญิงสาวที่ชื่อห้วนหยุนโดนตำหนิแต่กลับทำปากจูแสดงความไม่พอใจ หน้าขำสิ้นดีแค่มอบดอกไห่ถังดาวตกดอกเดียวก็คิดจะนั่งที่นี่แล้ว ใช่สำนักเสวียนหยางจะใส่ใจยาทิพย์ระดับหกดอกเดียวเหรอพวกบ้านนอกพวกนี้มาจากไหน มีผู้คนไม่น้อยที่อยู่โดยรอบได้ยินคำพูดบ่นของห้วนหยุนทันใดนั้นมีเสียงพูดดูถูกดังเข้ามาในหูของเย่เจียเอ้อและคนอื่นทันที หญิงสาวที่ชื่อห้วนหยุนข้างกายของนางแสดงสีหน้าที่ไม่พอใจออกมาทันทีแต่กลับโดนเย่เจียเอ๋อใช้สายตาเตือนเพราะในบรรดาคนที่พูดจาเสียดสีเยาะเย้ยล้วนแต่เป็นฝึกจิตขั้นแปดและขั้นเก้า ในเขตปกครองตัวไห่บางทีปรมาจารย์โลกยุทธผู้ฝึกจิตขั้นเก้าคนหนึ่งอาจจะมีสถานะสูงส่ง แต่ที่นี่คือสำนักเสวียนหางถึงเป็นผู้แข็งแกร่งราชายุทธก็ต้องถ่อมตนส่วนปรมาจารย์ฝึกจิตเพื่ออยู่ที่นี่เป็นได้เพียงผู้น้อย บนจัตุรัสในพื้นที่รอบนอกสุดล้วนแต่เป็นที่นั่งของราชายุทธตรงกลางเป็นที่นั่งของผู้แข็งแกร่งราชายุทธขั้นเจ็ดขึ้นไปและจักรพรรดิ ส่วนโดยรอบของจัตุรัสส่วนใหญ่เป็นปรมาจารย์ฝึกจิต ทำได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้น ด้านหน้าสุดของจัตุรัสเป็นตำหนักสีทองอารามที่สวยสง่างาม เจ้าสำนักเสวียนหยางสวมหน้ากากสีทองครึ่งหน้าเดินไปทักทายแขกอย่างยิ้มแย้ม ตรงหน้าประตูตำหนักมีโต๊ะที่สวยงามประณีตถูกตั้งอยู่ตรงนั้นหนึ่งโต๊ะเห็นได้ชัดว่าน่าจะเป็นที่นั่งของอาจารย์เสวียนหยางเพียงแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้ผู้แข็งแกร่งกุดยุทธคนนี้ก็ยังไม่เคยปรากฏตัว สวีจิงเหนียนในฐานะที่เป็นจักรพรรดิในละแวกของประเทศเทียนหวูก็ถือเป็นผู้แข็งแกร่งที่มีสถานะคนหนึ่งโซนตรงกลางย่อมมีที่นั่งของเขา หลัวซิวคนทั้งสี่ไม่ได้เข้าไปนั่งในจัตุรัสพวกเขากดผลการฝึกตนของตนเองให้ต่ำลงปะปนอยู่ในโซนโดยรอบที่มีปรมาจารย์ฝึกจิตมากกว่า ลงมือเมื่อไหร่หนิงเหอโจมองไปทางหลัวซิวแล้วถาม ตอนนี้ไม่ได้หลัวซิวส่ายหัวพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมที่นี่แตกต่างจากแดนตำหนักจื่อสำนักเสวียนหยางมีค่ายกลพิทักษ์เขายิ่งไปกว่านั้นยังเป็นค่ายกลระดับเจ็ด หลังจากได้ยินคำพูดประโยคนี้หนิงเหอโจวและมู่จือซิวแสดงสีหน้าที่หนักใจออกมา ทุกคนรู้ดีค่ายกลพิทักษ์เขาเมื่อเทียบกับค่ายกลที่อยู่ในระดับเดียวกันพลังทำลายล้างสูงที่สุด เมื่อไหร่ที่ค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดถูกขับเคลื่อนแม้กระทั่งผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิช่วงหลังก็ต้องถอยออกไปไกลถึงเก้าสิบลี้ สำนักเสวียนหยางถือว่ามั่งคั่งใช้ได้หนิงเหอโจวกระตุกมุมปากยิ้มอย่างเย็นชา รูปแบบของค่ายกลพิทักษ์เขามีความยุ่งยากมากการสร้างค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดอย่างน้อยก็ต้องใช้ปรมาจารย์ค่ายกลระดับเจ็ดหลายคนใช้เวลาสร้างหลายปีถึงจะสำเร็จราคาที่ต้องจ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถ้าหากมีค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ด พวกเราจะฝืนลงมือที่นี่ไม่ได้เด็ดขาดคงต้องใช้แผนระยะยาวมู่จือซิวพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด แม้กระทั่งเขาและหนิงเหอโจวก็ไม่สามารถต้านทานการจู่โจมของค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดแน่นอนถึงขั้นสามารถหนีออกไปได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ ให้เวลาข้าหน่อยข้าจะลองคลายค่ายกลดูหลัวซิวส่งเสียงพูด อะไรนะเจ้าแน่ใจนะว่าเจ้าหมายถึงคลายหนิงเหอโจวและมู่จือซิวมองไปทางเขาด้วยความประหลาดใจ การคลายค่ายกลแห่งหนึ่งถึงขั้นยากยิ่งกว่าการฝืนทำลายค่ายกลเพราะจำเป็นต้องเข้าใจหลักการการทำงานของค่ายกล จึงสามารถอนุมานรูปแบบและการจัดเรียงของค่ายกล ถึงสามารถถอดรูปแบบและตำแหน่ง ในระหว่างนั้นหากเกิดข้อผิดพลาดค่ายกลจะถูกกระตุ้นคนที่กำลังควบคุมค่ายกลก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงการแทรกแซงถึงเวลาหากตกอยู่ในพื้นที่ของค่ายกลคิดจะหนีก็หนีไม่รอดแล้ว ถ้าหากต้องการฝืนทำลายค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดจำเป็นต้องมีผลการฝึกตนของระดับมหายุทธขึ้นไปถึงสามารถทำได้ยิ่งไปกว่านั้นถึงเป็นผู้แข็งแกร่งมหายุทธต้องการฝืนทำลายค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจำเป็นต้องเผาผลาญปราณแท้และเวลาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นสำหรับทุกสำนักค่ายกลพิทักษ์เขาถึงจะเป็นตัวบ่งชี้หลักฐานของขุมกำลัง นี่เป็นถึงค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดเจ้าแน่ใจว่าทำได้เหรอถึงมู่จือซิวจะสงสัยว่าเขาคือคิงซิวหลัวแต่ไม่คิดว่าเขาสามารถคลายค่ายกลระดับเจ็ดยิ่งไม่ต้องพูดถึงค่ายกลพิทักษ์เขาที่เป็นค่ายกลที่แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกัน น่าจะไม่มีปัญหาบนใบหน้าของหลัวซิวเต็มไปด้วยความมั่นใจ ซ่าหนิงเหอโจสูดอากาศที่เย็นวูบเข้าปอดเขาและมู่จือซิวล้วนแต่เข้าใจดีว่าการคลายค่ายกลระดับเจ็ดมันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าผู้คลายค่ายกล อย่างน้อยก็ต้องมีมาตรฐานของปรมาจารย์ค่ายกลระดับแปด และหมอนี่เพิ่งจะอายุเท่าไหร่เองดูแล้วน่าจะไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำมั้งถึงเขาเริ่มวิเคราะห์ศึกษาเกี่ยวกับค่ายกลตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ก็ไม่มีทางบรรลุถึงปรมาจารย์ค่ายกลขั้นแปดมั้ง อันที่จริงมาตรฐานค่ายกลของหลัวซิวไม่ถึงขั้นเจ็ดด้วยซ้ำมาตรฐานของเขาอยู่ที่ขั้นหกแม้ปัจจุบันเขามีกำลังพอที่จะสร้างค่ายกลระดับเจ็ดแต่การตระหนักรู้บนเส้นทางของค่ายกลยังไม่บรรลุถึงมาตรฐานของขั้นเจ็ด ที่เขากล้าพูดว่าตนเองสามารถคลายค่ายกลพิทักษ์เขาระดับเจ็ดนั่นเป็นเพราะมีจักรพรรดิเสวียนดำอยู่ด้วย ด้วยทักษะปรมาจารย์ค่ายกลขั้นเก้าของจักรพรรดิเสวียนดำการคลายค่ายกลระดับเจ็ดย่อมเป็นเรื่องที่ง่ายมาก พวกท่านอยู่ที่นี่อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวข้าไปเดี๋ยวเดียวก็มาหลัวซิวพูดหลังจากนั้นอาศัยจังหวะที่ผู้คนรอบข้างไม่ทันสังเกตปกปิดกลิ่นอายของตนเองออกจากจัตุรัสแห่งนี้ เจ้าหนูไปทางทิศตะวันออกสามสิบเก้า ตามคำชี้แนะของจักรพรรดิเสวียนดำหลัวซิวเดินมาถึงตำแหน่งจุดหนึ่งก็จะทิ้งธงค่ายกลไว้หนึ่งอันหลังจากนั้นวาดค่ายกลบังตาขึ้นโดยรอบของธงค่ายกล ทำให้ผู้อื่นไม่สามารถสังเกตเห็น เขาสำนักเสวียนหางด้านในสุดของตำหนักที่สูงตระหง่านเป็นสถานที่เก็บตัวของอาจารย์เสวียนหยาง หลังจากเจ้าสำนักเสวียนหางทักทายแขกทุกคนเรียบร้อยเขามาถึงหน้าห้องลับที่ใช้เก็บตัวฝึกตนของบรรพชนพูดด้วยน้ำเสียงที่เคารพหลิงซวงขอพบท่านบรรพชน เทียนสองเล่มถูกจุดขึ้นหน้าห้องประตูลับแสงเทียนสว่างไสว แขกมากันครบแล้วเหรอมีเสียงสุขุมชราภาพดังออกมาจากห้องลับอย่างกระทันหัน เรียนท่านบรรพชนคนของตำหนักจือยังมาไม่ถึงเจ้าสำนักเสวียนหยางตอบด้วยน้ำเสียงที่เคารพ ตาเท่าถาวางตัวใหญ่โตใช้ได้ ก่อนหน้านี้ข้าส่งข้อความไปก็ไม่ตอบอาจารย์เสวียนหยางพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเหมือนไม่พอใจที่จนป่านนี้แล้วอาจารย์ตำหนักจือยังมาไม่ถึง ท่านบรรพชนถึงฤกษ์มงคลแล้ว ก่อนที่จะสิ้นเสียงคำพูดของเจ้าสำนักเสวียนหางประตูหินของห้องลับเปิดออกอย่างเชื่องช้าชายชราในชุดกี่เพ้าสีขาวมีวงแหวนสีทองลอยอยู่ตรงหลังศีรษะเดินออกมาจากห้องลับ ชายชราคนนี้ใช้มือไขว้หลังข้างหนึ่ง บนร่างกายถูกปกคลุมด้วยกลิ่นอายแห่งความแข็งแกร่งที่สามารถมองข้ามทุกสรรพสิ่งในใต้หล้า เจ้าสำนักเสวียนหยางเห็นชายชราคนนี้ร่างกายก้มต่ำลงยิ่งกว่าเดิมการที่สำนักเสวียนหยางมีทุกวันนี้ทั้งหมดเป็นเพราะการมีอยู่ของบรรพชนท่านนี้ ทว่าท่าทีที่ถ่อมตนของนางเมื่อตกอยู่ในสายตาของอาจารย์เสวียนหยางกลับทำให้เขาขมวดคิ้วแน่นหลิงซวงพรสวรรค์ของเจ้าไม่เลวแต่หลายปีมานี้กลับยังเป็นได้แค่จักรพรรดิขั้นสี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเพราะเหตุใดหลิงซวงไม่ทราบท่านบรรพชนโปรดชี้แนะเจ้าสำนักเสวียนหยางพูดด้วยน้ำเสียงที่เคารพ นั่นเป็นเพราะจิตใจของเจ้าขาดความทะเยอทะยานของผู้แข็งแกร่งแห่งโลกยุทธเมื่อไหร่ที่เจ้าไม่ถ่อมตนต่อหน้าข้าเช่นนี้บางทีเจ้าก็อาจจะสามารถเข้าใจในจุดนี้ถึงเวลาผลการฝึกตนของเจ้าจะก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วอาจารย์เสวียนหยางลูบหนวดเคราของตนเองแล้วพูด ได้ยินคำพูดแบบนี้บนใบหน้าของเจ้าสำนักเสวียนหยางปรากฏให้เห็นอารมณ์ของความสงสัยและหวั่นเกรงหลิงซวงไม่กล้าดูหมิ่นท่านบรรพชนไม่ทราบว่าเหตุใดท่านบรรพชนถึงพูดเช่นนี้ ในฐานะเป็นผู้แข็งแกร่งจำเป็นต้องมีความทะเยอทะยาน หากไม่มีใจของผู้แข็งแกร่งเจ้าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งได้อย่างไรผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงจะไม่ยอมก้มหัวให้คนใดคนหนึ่ง อาจารย์เสวียนหยางพูดอย่างเชื่องช้าเจ้ายิ่งยำเกรงยิ่ง ยิ่งนับถือข้าดั่งเทพ เจ้าจะยิ่งไม่มีวันก้าวข้ามข้า อีกสองร้อยปีข้าก็จะสิ้นอายุขัยแล้ว ชีวิตนี้ไม่มีหวังบรรลุถึงระดับดินแดนมหายุทธการสืบทอดต่อไปของสำนักเสวียนในอนาคตจะถูกส่งมอบไปอยู่ในมือของเจ้า อาจจะไม่สามารถบรรลุถึงดินแดนมกุฎยุทธก่อนข้าจะดับสูญหลักฐานนับพันปีของสำนักเสวียนหางเกรงว่าต้องพังทลายแล้ว พูดถึงตรงนี้อาจารย์เสวียนหยางอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจสิ่งที่สำนักและตระกูลกลัวมากที่สุดก็คือไม่มีผู้สืบทอด สิ่งที่ควรชี้แนะก็ชี้แนะไปแล้วเส้นทางการฝึกยุทธของทุกคนแตกต่างกันเขาไม่สามารถชี้แนะนางมากกว่านี้ พากันเถอะ หลังจากสิ้นเสียงอาจารย์เสวียนหยางก้าวเท้าออกจากตำหนัก คำนับท่านบรรพชน ทันทีที่อาจารย์เสวียนหยางเดินออกมาบนจัตุรัสที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยเงียบสงบลงทันทีลูกศิษย์ของสำนักเสวียนหยางนับพันในชุดกี่เพ้าสีขาวคุกเข่าลงพื้น ตะโกนพูดเสียงดังก้องไปทั่วท้องฟ้า คำนับท่านอาจารย์ แขกที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศก็ลุกขึ้นคำนับเช่นกัน ทุกท่านไม่ต้องมากพิธีอาจารย์เสวียนหยางยิ้มเล็กน้อยสะบัดแขนเสื้อพลังปราณที่มองไม่เห็นสายหนึ่งประคองทุกคนลุกขึ้นยืนตัวตรง บนจัตุรัสแห่งนี้มีคนอย่างน้อยหลายพันอาจารย์เสวียนหยางเพียงแค่ยกมือถึงขั้นสามารถส่งผลต่อทุกคนผลการฝึกตนระดับนี้เรียกได้ว่าล้ำลึกไม่อาจอย่างถึง วงแหวนแสงสีทองที่ลอยอยู่ตรงหลังศีรษะของเขาทำให้ทั่วร่างของเขาเปล่งประกายแสงสีทองเจิดจรัสสะดุดดั่งเทพเจ้าและราวกับเทพเซียนผู้พลัดถิ่น มกุฎยุทธมู่จือซิวและหนิงเหอโจวทั้งสองที่ปะปนอยู่ในฝูงชนล้วนแต่ระงับความผันผวนปราณแท้ของตนเองบนใบหน้าแสดงให้เห็นถึงความเคร่งเครียด พวกเขาสองคนคนหนึ่งคือมกุฎยุทธขั้นสามเป็นผู้ลาดตระเวนขององค์กรนักล่ายุทธของพื้นที่แห่งหนึ่งความแข็งแกร่งเทียบเทียบเท่ามกุฎยุทธขั้นสี่ โดยเฉพาะหนิงเหอโจมีผลการฝึกตนระดับมกุฎยุทธขั้นสี่เป็นผู้แข็งแกร่งที่เดินสายนักยุทธกลั่นร่างถือเป็นยอดฝีมือในคนระดับเดียวกันตอนสังหารอาจารย์ตำหนักจือในแดนตำหนักจือโดยพื้นฐานแล้วเป็นฝีมือของเขาคนเดียว มู่จือซิวแค่ทำหน้าที่สนับสนุนเท่านั้น แต่ตอนที่อาจารย์เสวียนหางปรางประกาศกลับทำให้พวกเขาสองคนเกิดความรู้สึกลึกซึ้งจนไม่สามารถอย่างถึง ไม่เสียเปล่าที่ตาเฒ่าคนนี้อยู่มา สองพันแปดร้อย ปี ผลการฝึกตนลึกซึ้งไม่อาจอย่างถึงมู่จือซิวพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม คิดไม่ถึงว่าอาณาจักรใต้ของประเทศเทียนหวู่จะมียอดฝีมือแบบนี้อยู่ด้วยในแววตาของหนิงเหอโจปรากฏให้เห็นความกังวล สิ่งที่พวกเขากังวลไม่ใช่ผลการฝึกตนของอาจารย์เสวียนหยางผลการฝึกตนของอาจารย์เสวียนหยางคนนี้ก็อยู่ในระดับมกุฎยุทธขั้นสี่เช่นกันแม้ว่าไม่สามารถทะลวงผลการฝึกตนมาโดยตลอดแต่ปราณแท้กลับถูกเขาควบแน่นจนมีพลังมหาศาลและไม่สามารถคาดเดา นี่ต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่มู่จือซิวและหนิงเหอโจวกังวลมกุฎยุทธขั้นสี่เช่นกันหนิงเหอโจวรู้สึกว่าปราณแท้ของตนเองด้วยกว่าอาจารย์เสวียนอย่างเยอะมาก อายุขัยของตาเฒ่าคนนี้ใกล้หมดลงแล้วหากสู้กันอย่างจริงจังเกรงว่าคงรับมือพวกเราไม่ไหว พวกเราสองคนร่วมมือกันจัดการเขาไม่ใช่ปัญหา ขึ้นอยู่กับว่าหลัวซิวสามารถคลายค่ายกลระดับเจ็ดอันนี้ได้หรือเปล่าไม่เช่นนั้นหากเกิดการต่อสู้ขึ้นจริง ไม่แน่ชีวิตของพวกเราสองคนอาจจะจบ ลงที่นี่ มู่จือซิวและหนิงเหอโจวหันไปสบตากันแววตายิ่งเคร่งเครียด ห้าห้าวันเกิดอายุ สองพันแปดร้อย ปีของพี่หลี่ข้ามาสายโปรดให้อภัยโปรดให้อภัย ในตอนนั้นเองเสียงหัวเราะดังมาจากกลางอากาศมีรถม้าคันหนึ่งถูกลากผ่านเมฆหมอกโครงสร้างของรถม้าถูกสร้างจากหยกเขียวถูกลากโดยมังกรเจียวระดับห้าสามตัวชายวัยกลางคนหน้าคมเข้มเป็นผู้คุมรถม้าผลการฝึกตนอยู่ในระดับจักรพรรดิ น้องซุนเปิดตัวยิ่งใหญ่นักหลี่เสวียนอย่างยิ้มเล็กน้อย เรียกขานคนรุ่นเดียวกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่ด้านในรถม้าต้องเป็นอาจารย์กุดยุทธแน่นอน ผ้าม่านรถม้าเปิดออกอย่างเชื่องช้าชายวัยกลางคนในชุดสีม่วงปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าทุกคนเขาแต่งกายด้วยชุดจีนมีมงกุฎรูปดาวอยู่ตรงศีรษะสองเท้าเหยียบอยู่บนก้อนเมฆตรงระหว่างคิ้วมีไฟสีแดงความน่าเกรงขามที่มองไม่เห็นสายหนึ่งทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกอยากกราบไหว้บูชา นักยุทธที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศที่อยู่ในเหตุการณ์ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักมกุฎยุทธแซ่ซุนคนนี้มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้คนคนนี้มีชื่อว่าซุนเชียนซางเป็นนักยุทธพเนจร ชื่อเสียงไม่เป็นที่รู้จักน้อยครั้งที่จะปรากฏตัวในโลกภายนอก ซุนเชียนซางนั่งขัดสมาธิลงที่ฝั่งซ้ายมือของหลี่ซวนหยางเห็นที่นั่งฝั่งตรงข้ามยังว่างขมวดคิ้วเล็กน้อยพี่เถายังไม่มาอีกหรือ ก็คงจะวางท่าใหญ่โตกว่าเจ้ามั้งหลี่เสวียนหยางพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนไม่พอใจเล็กน้อย ด้านล่างฝูงชนสีหน้าของมู่จือซิวและหนิงเหอโจวดูน่าเกลียดมากมีมกุฎยุทธมาอีกคนเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องดีอะไร ตัง ทันใดนั้นมีเสียงระฆังดังก้องไปทั่วฟ้าดินและเสียงยังคงกังวานอยู่เหนือท้องฟ้าของเขาเสวียนหยางอย่างชัดเจน แท่นบูชาถูกสร้างขึ้นที่ใจกลางจัตุรัสและหลี่เสวียนหยางก้าวขึ้นไปในอากาศยืนอยู่บนแท่นบูชาเพื่อบูชาสวรรค์และโลก การบูชาแบบนี้มักจะเป็นผู้ฝึกนักยุทธซึ่งอายุขัยกำลังจะหมดลงอธิษฐานต่อพระเจ้าโดยหวังว่าเขาจะสามารถฝ่าโซ่ตรวนได้ปรับปรุงการฝึกฝนเพิ่มอายุขัยและอายุยืนยาวขึ้น ในระหว่างกระบวนการบูชาสวรรค์และโลกทั้งสถานที่เงียบสงัด ในเวลานี้หลัวซิวได้วางธงหลายสายมากกว่าหนึ่งร้อยอันไว้ที่ประตูของสำนักเสวียนหยาง เสร็จแล้ว สิ่งนี้สามารถทำลายค่ายพิทักษ์เขาได้หรือไม่จิตสำนึกของ หลัวซิวสามารถรับรู้ตำแหน่งของธงแต่ละรูปแบบได้อย่างชัดเจนหลังจากยืนยันว่าตำแหน่งไม่ผิดเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ไอ้หนุ่ม เจ้าสงสัยระดับค่ายกลของจักรพรรดิหรือจักรพรรดิเสวียนดำพูดขึ้นข้าให้เจ้าสร้างค่ายกลจักรวาลตาลปัตรตราบใดที่ค่ายกลถูกเปิดใช้งานการดำเนินการนี้สามารถหยุดการทำงานของค่ายพิทักษ์เขาระดับที่เจ็ดนี้ได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง แค่ชั่วโมงเดียวหลัวซิวขมวดคิ้วเล็กน้อย ไอ้โลภมากไม่รู้จักพอ ถ้าผลการฝึกฝนตนของเจ้าไม่ต่ำเกินไปจักรพรรดิองค์นี้สามารถปล่อยให้เจ้าเข้าควบคุมค่ายกลนี้ได้โดยตรงจักรพรรดิเสวียนดำกล่าวอย่างไม่พอใจ หลัวซิวยิ้มอย่างเก้เก้กังๆและไม่ได้โต้เถียงกับจักรพรรดิเสวียนดำต่อในเรื่องนี้ ตอนนี้วิธีที่เตรียมการทำลายค่ายพิทักษ์เขาเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติ ในขณะนี้ปรมาจารย์ของสำนักเสวียนหางรวมตัวกันที่จัตุรัสเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของหลี่เสวียนหยางซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวของหลัวซิวสะดะวกยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามสำนักใหญ่อย่างสำนักเสวียนหางอยู่ในเหตุสำคัญแบบนี้ก็ไม่คลายการเฝ้าระวังในสถานที่สำคัญได้ ถึงแม้ยังมีสาวกจำนวนมากที่รับผิดชอบในการเฝ้าระวังก็ตาม หลังจากค้นหาเกือบครึ่งชั่วโมงหลัวซิวก็พบทางเข้าของทางลับใต้ดินทางเข้ามีสาวกทั้งแปดคนคอยดูแลปกป้อง ในบรรดาสาวกทั้งแปดคนห้าคนคือฝึกจิตขั้นเก้าและสามคนคือฝึกราชายุทธ บนแผ่นศิลาข้างๆมีคำว่าคุกใต้ดินถูกสลักจารึกไว้ เห็นได้ชัดว่าสถานที่นี้เรียกว่าคุกใต้ดินจึงน่าจะเป็นสถานที่ที่สำนักเสวียนหยางกักขังนักโทษพี่สาวของเขาและตระกูลหลิวมีแนวโน้มที่จะถูกกักขังอยู่ในนั้น หลัวซิวไม่ได้จะฆ่าเขาโดยตรงแต่ด้วยความช่วยเหลือของผังค่ายซ่อนงำเลยอยู่ทางเข้าคุกใต้ดินก่อนเพื่อแยกและป้องกันลมหายใจของค่ายกลด้วยวิธีนี้หากมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ก็จะไม่มีพลังจิตแท้ความผันผวนที่ถูกโลกภายนอกรับรู้ บูม ทันทีที่เขาขึ้นมา เขาได้กระตุ้นเพลิงวิญญาณที่กลืนกินความว่างเปล่าโดยตรงและทะเลเพลิงที่ลุกโชติช่วงที่ปลุกปลักทมคลุกทีมและปกคลุมโลกก็จมดิ่งเข้าหาสาวกแปดคนของสำนักเสวียนหยาง มีคนกำลังจะบุกเข้าไปในคุกใต้ดิน หลังจากที่สาวกทั้งแปดตอบสนองพวกเขาก็ตะโกนเสียงดังทันทีแต่เสียงนั้นถูกบล็อกโดยค่ายกลและไม่สามารถส่งออกไปภายนอกได้ ในเวลาเดียวกัน หลัวซิวได้ใช้เทคนิควิชาท่าร่างบรรลุมังกรเขียวสู้ไปเลยทีเดียวและแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าสีก็ว่าไปและพื้นที่รอบๆคนเหล่านี้ถูกกักขังและปิดกั้น เสียงกรีดร้องและคำอุทานดังขึ้นทีละคนและภายใต้พลังแห่งการกลืนเดชแห่งภูตอัคคีสาวกเหล่านี้ที่มีฐานการฝึกฝนสูงสุดราชาการต่อสู้ที่มีความสามารถที่สุดไม่มีความต้านทานเลย ยามที่เฝ้าทางเข้าคุกใต้ดินไม่แข็งแรงนักแต่หลัวซิวไม่ลดความระมัดระวังลงเพราะเหตุนี้ หลังจากที่เขาเข้าไปในทางเดินมืดของคุกใต้ดินการเคลื่อนไหวของเขาช้ามากสติของเขาอยู่ในสถานะที่จะถูกปลดปล่อยอยู่เสมอและเขาก็สัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวรอบตัวเขาอย่างเฉียบขาด ทันใดนั้นฝีเท้าของเขาก็หยุดลงกระทันหันเพราะห่างออกไปเพียงห้าเมตรข้างหน้าเขาค้นพบค่ายกลการเฝ้าระวังที่ซ่อนเร้นอย่างยิ่งระดับของค่ายกลการเฝ้าระวังนี้ก็ถึงระดับเจ็ดเช่นกัน เมื่อมีคนกระตุ้นการแบนค่ายกลนี้โดยไม่ได้ตั้งใจหลัวซิวคาดว่าบรรพบุรุษเสวียนหยางจะรู้ว่ามีคนบุกเข้าไปในคุกใต้ดินโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามเนื่องจากค่ายกลการเฝ้าระวังนี้ถูกค้นพบโดยเขาจึงไม่เป็นอันตรายต่อหลัวซิว มือของเขากลายเป็นภาพติดตามีตราประทับออกมาหลายสิบดวง และลำแสงก็พุ่งออกมาจากระหว่างฝ่ามือและนิ้วของเขาราวกับโซ่อยู่ในกรงทำให้การทำงานของค่ายกลการแจ้งเตือนระดับเจ็ดนี้มีเสถียรภาพ จากนั้นร่างของเขาก็วับวับหายและเขาก็เดินผ่านไปโดยตรงและค่ายกลการเฝ้าระวังระดับเจ็ดก็ไม่ตอบสนองเลย ทันทีหลังจากนั้นหลัวซิวได้ค้นพบข้อจำกัดของค่ายกลบางอย่างทีละอันซึ่งส่วนใหญ่เป็นค่ายกลการแจ้งเตือนและส่วนน้อยเป็นค่ายยากเย็นแต่ระดับของค่ายกลเหล่านี้ไม่สูงส่วนใหญ่ระดับห้าและหก ไม่นานเขาก็เข้าไปในคุกใต้ดินซึ่งมืดและชื้นจะมีแสงเปล่งแสงสลัวในระยะไกลกว่าสิบเมตร พื้นที่ภายในคุกใต้ดินมีขนาดใหญ่มากและหลัวซิวได้ยินการล่วงละเมิดมากมายน่าจะเป็นบางคนที่แค้นสำนักเสวียนหางพวกเขาถูกคุมขังที่นี่มืดมนไร้ความหวังและเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ที่นี่มีแต่กลิ่นเหม็นเน่าและในหลายห้องขังหลัวซิวเห็นศพนั้นกลิ่นเหม็นเข้าจมูก ปล่อยข้าออกไป เมื่อเห็นว่ามีคนเข้ามาคนเหล่านี้ซึ่งถูกคุมขังอยู่ในห้องขังต่างก็สภาพดุลกรุงรังใบหน้าของพวกเขาดูน่าเกลียด หลัวซิวไร้ความรู้สึกและเมินเฉยคนเหล่านี้เพราะเขาไม่รู้ว่าคนเหล่านี้ดีหรือชั่วและจุดประสงค์ของเขาคือการช่วยครอบครัวของเขาเอง คนอื่นจะอยู่ หรือตายเขาไม่มีอารมณ์ไปสนใจ ไม่นานหลังจากนั้นหลัวซิวก็พบห้องขังที่ใหญ่กว่าและเห็นหลัวซิวเอ๋อพี่สาวของเขา เธออุ้มเด็กที่กำลังร้องไห้อยู่ในอ้อมแขนของเธอมีอายุสี่ห้าขวบแล้วห้องขังนั้นเย็นและชื้นทุกคนต่างไหลตกไร้ความรู้สึก สมาชิกในครอบครัวของตระกูลหลิวทั้งแก่และเด็กถูกจับกุมทั้งหมดและคนธรรมดาบางคนที่ไม่มีการฝึกตนถึงกับเสียชีวิตในห้องขังโดยนอนนิ่งอยู่ที่มุมห้อง หลิวหยวนสามีของหลัวซิ่วเอ๋อถูกหลายคนชี้ด่าในขณะนี้แต่เขาทำได้อดกลั้นของเขาและไม่สามารถโต้กลับได้ หลิวหยวนเจ้าคนบาปของตระกูลหลิว ถ้าเจ้าไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงเลวคนนี้ครอบครัวหลิวของเราจะมีปัญหาเช่นนี้ได้อย่างไร ถึงตอนนี้เจ้ายังปกป้องหล่อนถ้าให้ข้าพูดข้าผู้หญิงเลวตอนนี้ด้วยวิธีนี้เรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลหลิวของเราและสำนักเสวียนหางจะปล่อยพวกเราออกไปโดยธรรมชาติ สมาชิกในครอบครัวตระกูลหลิวเหล่านี้พูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมและเดินเข้ามาพร้อมกัน เจ้าอยากทำอะไรล่ะ การแสดงออกของหลิวหยวนเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาก็รีบปกป้องหลัวซิ่วเอ๋อ และเด็กที่อยู่ข้างหลังเธอ ตั้งแต่ถูกคุมขังในคุกใต้ดินครอบครัวตระกูลหลิวก็เกิดความขัดแย้งขึ้นโทษทั้งหมดอยู่ที่ตัวเขาและหลัวซิ่วเอ๋อ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเพราะน้องชายของหลัวซิ่วเอ๋อจริงๆแต่เธอก็เป็นภรรยาของเขาด้วยเขาจะนั่งเฉยและเพิกเฉยได้อย่างไร หลิวหยวนเจ้าลูกเลวถอยออกมาชายชราผมขาวตะโกนอย่างเย็นชา พ่อ เธอเป็นลูกสะใภ้ของท่านสีหน้าของหลิวหยวนเปลี่ยนไป ชายชราคนนี้คือพ่อของหลิวหยวนและนายท่านตระกูลหลิว